สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลด Windows สิบ ตัวล่าสุดให้มันบูตใน Flash Drive นะครับ มาเริ่มวิธีการทำกันเลยครับผม เริ่มจากเข้าเว็บไซต์นี้นะฮะ พอมาหน้านี้แล้ว ก็กดตรงนี้นะฮะ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาก็กดตกลงครับ มาเลือกที่เก็บครับ ก็เลือกที่เก็บผมถนัดที่เดสก์ท็อปนะครับ ผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปกดโอเค แล้วก็เริ่มต้นดาวน์โหลดครับ ทีนี้ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยก็ได้ครับ จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์ที่ชื่อ Media Creation Tool สองพันสี่ ครับ เปิดมันขึ้นมานะฮะ กด yes ครับ เขาบอกให้เรารอก่อนนะครับ จากนั้นก็ขึ้นหน้าต่างนี้มาก็กด accept ครับผม นั้นก็ให้เรารอนะครับ ผมลืมบอกไป จริงต้องใส่ Flash Drive เข้าไปในเครื่องก่อนนะครับ ต้องเสียบเข้าไปในเครื่องก่อนนะครับ แล้วค่อยถึงทำที่ดาวน์โหลดไฟล์หรือว่ามาถึงขั้นตอนนี้ครับผม ถ้าใครลืมก็เสียบตอนนี้เลยก็ได้ครับ จากนั้นเลือก Create Install Media ครับนะตรงนี้นะครับ จากนั้นกด next ครับก็กด next ไปครับโอเคต้องกดตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่าเขาเขานิดที่ แปด ครับ แต่ส่วนมาก Flash Drive ก็น่าจะ สิบหก ขึ้นไปแล้วครับสมัยนี้ฮะ โอเค จากนั้นกด next ครับ ผมเลือกแล้วผมก็กด next นะครับผม จากนั้นก็รอเขานะ พอขึ้นแบบนี้ก็กด finish ครับผม